มาเด้อจ้า กินข้าว กินข้าวกับหยัง ตามสโลแกน กินข้าวกับแจ่วพี่น้อง เพลงฮิตติดอันดับว่าซั่น เพิ่งเลิกงาน เพิ่งเลิกงาน แจ่วบอง ปลาร้าสับสุกพี่น้อง อันนี้ล่ะของแท้ กับข้าวเหนียว กับหมูทอด กับผักหลายๆ เด้อพี่น้อง อันนี้มันจะเป็นขนม แล้วก็บักม่วงพี่น้อง ตบท้ายด้วยขนม ว้าว กินนำกันวะพี่น้อง เพิ่งเลิกงาน นางเลยอัดคลิปมาหาหมู่ มาส่งหมู่เข้านอนนะพี่น้อง ที่แรกก็ว่าจะเต้นตีลังกา 10 รอบแล้วพี่น้อง ข้อยก็เกรงใจ มันดึกแล้ว <laughs> คนมาเฝ้าเบิ่งข้อย เขาเจ้าจะนอนบ่หลับ เขาเจ้าจะขำจนว่าท้องแข็ง ข้อยก็เลยซอบๆ ไปพี่น้อง <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ตำจนฟ้าสะเทือนเลยพี่น้อง ของมัก กับหมูทอด กินขอให้มันอิ่มท้องแล้วก็นอนหลับสบายแค่นั้นก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อะไรมากมายในชีวิต ทุกขังอนิจจังอนัตตา ก็ว่าพี่น้อง ข้อยจะโชว์บักม่วงอันนี้ข้อยมักมาก มะม่วงมหาชนก หวานหวาน ปาดกินกับข้าวแซ่บเด้ ข้อยกินข้าวเหนียวแล้วบ่พอพี่น้อง ออเดิร์ฟต่อ เจ้าว่าจะบ่อ้วนแน่นะ ข้อยผัดข้าวไว้ กินข้าวผัดต่ออีก มื้อเช้าข้อยบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหาพวกเจ้า ข้อยเอาคลิปเก่า ข้อยจะสารภาพตามตรง ข้อยเอาคลิปเก่าที่ข้อยเฮ็ดไว้ เอาลง ไปเฮ็ดโอไหมพี่น้อง ไปแต่เช้า ก็เลยต้องโพสต์ของเก่าลงไป ผู้ใดเห็นข้อยโพสต์ก็กดใจให้แหน่เด้อค่ะ ถึงจะเป็นคลิปเก่าก็กดให้แหน่ อยากได้อยู่หัวใจพี่น้อง มาเม้ามอยซื่อๆ คิดถึงหมู่เด้อ ผู้ใดมาเห็นคลิปข้อยก็กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ตามมีเพื่อนนะคะ เลิฟเลิฟ กู๊ดไนท์ บ๊ายบาย